สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับครับ
มื้อนี้พา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางมาที่วัดปู่ สี่สิบ นะพี่น้อง บ่าวเฒ่าจะนำลายซื้อนะครับผมที่เพิ่นฝากมาเปิดดวงนะครับแล้วก็ผู้ที่เพิ่นรวมทำบุญนะครับเทพื้น โรงครัวนะครับผมเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะนำลายซื้อให้ปู่นะพี่น้องเนาะนะครับผม อ่ะจังมาฟังนำกันนะพี่น้องเด้อเพราะว่าได้มาแล้วนะพี่น้องเนาะ จะนำลายซื้อให้ปู่เปิดดวงให้พอดีมี นะครับเพิ่นมาเปิดดวงกับพอดีเลย
ผู้ผู้ชายอยากได้อยากได้ตัวดีชุดเต็มมาเอาเด้อ
อ่าชุดเต็มปูว่า
อ่าพวกกันพ่อเพชรนะ
เอา
ตั้งกล้องแม่
เดี๋ยวจะ เอาไล่ซื้อให้ปูท่านผู้ชมนะครับผม ครับท่านผู้ชมนะครับ รายชื่อนะครับ
วันนี้รับคลิป
เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เพิ่นฝากมาเปิดดวงน้ำปูได้อพี่น้องเด้อนะครับ อ่าเห็นมาพี่น้องนะครับผม แล้วก็เพิ่นฝากมาทำบุญนะพี่น้อง เทพื้นโรงครัวนะครับผมนี่ครับ อ่าคุณนิรดานะครับผมอันนี้ทำบุญนะครับเทพื้นโรงครัวได้อพี่น้องเด้อ นะครับอันนี้ก็จะเป็น
แต่ว่าเด่นที่สุด
เปิดดวง นะครับท่านผู้ชมเปิดดวง นะครับมันนี้ก็มี นะครับ ญาติโยมเพิ่นมาเปิดดวงน้ำปูนะพี่น้องเนาะ ครับเอานะครับเพิ่นก็มากันหลาย <laughs> นะครับเดี๋ยวจะเข้าไปหาปูทั้งพี่พี่น้องนะครับผม
ก็เอาเลขกันก็ได้ จะดีว่า
ยกมือสาธุเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเอานี่ครับปูอ่าเปิดดวงละกะ
นอน
ผู้เพิ่นร่วมเทพื้นลงครัวความครับปูครับเอายกมือสาธุเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อ
อนุโมทนา
สาธุครับจะเทเทพื้นเมื่อใดอีกปู
รอบปูนก็อย่างมันจับตัวกัน
ครับผม
อีกบ่โดน
เทลงครัวป่ะครับบัดนี้
แม่นเทลงครัว
โอ้
เทลงครัวก็จัง
ครับผม
กัน เบิ่งเบิ่งสถานภาพมันกัน
ครับ <laughs> คอยไปน้องปูเนาะ
เฮาก็สิเทตั้งนอก แม่นค่อยเป็นค่อยไป
อ่าท่านผู้ชม
ตามเกิดตามมี
ครับ
อีกอีกบ่กี่มื้อ
อืม ครับผม
เอาแล้วเราบ่แม่หมู
อ่าเอาครับรอกันนะครับเด้อ
เด้อ เอาชุดเต็มไปก่อน
ชุดเต็มไปก่อนนะครับปู
อันนี้มันจะเป็นชุดเต็มแต่ว่าเฮาคัดแล้ว
ครับ ครับผม
ตัว
ชุด
ตัวนี้ นี่ตัวนี้
ครับ
มันจะเป็น มันจะมาครบ มาครบล่างไหม
ครับปู
มาครบล่าง มันจะมีมันจะมีตัวนี้มาครบล่าง ตัวนี้ มันจะเป็นสูตรหลักสิบหลักหน่วย อันนี้จะเป็นยี่สิบชุดตรง
ครับ
ตัวนี้ ล่างอย่างเดียวเด่น
ครับ
นี่กันนอนนี่มันจะมีแปดมีศูนย์มีสี่อย่างสิไหมหลักสิบ
ครับปู
นี่หลักหน่วยก็ว่าได้ในรถหลักหน่วยจะเดินอยู่ที่งวดที่สามสิบเจ็ดอย่างสิไหม
ครับ
อันนี้อันนี้จะเป็นหลักสิบมัน หลักสิบจะเนี้ยเงาเนี่ยมันจะเป็นงวดที่ห้าสิบสองไหม
ครับผม
หลักสิบมัน
อืม
มันเข้ามาเทียบส้นสองสูตรจังสิไหมสูตรที่หนึ่งสูตรที่สอง ส้นแล้วนี่ ตัว มาครบล่าง มันจะเป็นงวดที่สามสิบสามเดือนเงาอยู่เด้
ครับ
งวดที่สามสิบสามเขาเคลียร์แล้วมันจะมาจัง มันเขาเอาตัวนี้กับตัวนี้ส้นกันมันจะมาส้นอยู่ที่ หลักแปดกับหลักสอง
ครับหลักแปดกับหลักสอง
แมนสองกับแปดมาหลักสิบ
ครับ
ออกน้ำกันก็ได้สองแปดแปดสองสิก็ได้
สองกับ ครับปู
นะ บัดนี้กันเฮาเน้นแล้วมันจะมันเน้นอยู่ที่แปดหลาย
ครับ
แปดไม่แห้งนะมันจะเป็นหกชุด มันจะเป็นหกชุดนะ
หกชุดดีครับปู
หกชุดตรงๆนี่แหละล่างอย่างเดียว
ครับ
ไม่เกี่ยวกับบน
ไม่เกี่ยวกับบน
หานังเทียก็ออกทั้งบนทั้งล่าง
ครับมาครบบนสองสองสามห้าเจ็ดแปดเก้านะครับอันนี้ชุดเต็มนะพี่น้องเด้อ
แมน แมน อันนี้เขาเอางวดที่ห้าสิบสอง หลักสิบจะเป็นงวดที่ห้าสิบสองเขาบจะคัดเน้นหลาย
ครับ ครับ
เขาเอาหลายๆตัวนี้จังน้อยเนี่ยนะ
ครับปู
ส่วนส่วนหลักหน่วย จะเดินมาที่สามสิบหกงวด
ครับ
ยังไม่หลุดนี่เขา เขาเทียบ
หลักหน่วย
อันนี้คือหลักหน่วยมาจับใส่หลักสิบ
ครับ หลักสิบแปดศูนย์หนึ่งสองสี่ หลักหน่วยหนึ่งสามห้าเจ็ดนะครับปู
แมนเขามาเทียบส้นใส่ตัวนี้ตัวนี้ก็ว่าท่านได้หลุด
ครับ
สามสิบสองงวดติด
ครับผม
งวดนี้เป็นงวดที่สามสิบสามเขาเรียกสองสูตรมาส้นกันงวดที่สามสิบเจ็ดกับงวดที่สามสิบสาม
ครับ ครับ
ส้นตัวใดออกตัวนั้นทั้งสิแม่ คิดแต่ว่าเฮาว่ามันหลายตัวเฮาเรียกเอา
ครับผม ครับ
มันเลยบ่เข้า นี่งวดนี้เฮาบ่ทันได้เน้นคันแม่นเน้นสิแม่น แปดห้าหรือจังไดหรือแปดสามแปดจังเป็นสิแม่
ครับปู
อืม
อืม
แปดมา
คือดังค่ะเถอะค่ะปู
แปดมาทุกสูตร
ค่ะ
บ่บ่มีหม่องปิวเลยแต่ว่าล่างเด้
ครับ
ค่ะ
ทั้งบนนี่จะขาดอยู่แปด
ครับปู
แปดแปดกันแปดมามันมาล่างใช่ไหม
ศูนย์นี่บเด่นบ่ปูในชุดเต็มนี่มีศูนย์นะครับ
เออมี
มีศูนย์มีหนึ่งมีสี่นะครับ
แมนยี่สิบชุดตรงนี้ยังไม่หลุดเด้อนี่
ครับผม
สามสิบหกงวดแล้ว ล่าง
ครับ
เอามาเทียบส้นใส่ ใส่ตัวนี้ มาครบล่าง
ครับผม
สามสิบสองงวดติดนี่ละ
อืม
เมื่อเทียบส้นแล้วเขาเอาแต่ตัวส้นนะมันจะส้นกันอยู่หกคู่
ครับ
บางงวดก็ได้สามคู่สิไหม
ครับผม
สามคู่ตรงๆสิไหม
อืม
นี่ละ
แต่เด่นแปดกับสองนะปูเนาะ
แม่นเด่นแปดกับสองหลักสิบ
ครับ เด่นแปดกับสองหลักสิบ
มาด้วยกันได้แต่ว่าอันเขามาเทียบส้นตัวนี้มันบ่มี มันมันบ่มีแปดสองเนาะ
ครับผม
ขาดสอง มาครบ
อันนี้คือชุดเต็มชุดเต็มเนี่ย
มาครบนี่มันมีอยู่แปดสองแต่ว่าตัวตัวนี้มันบ่มี
ครับ
หลักน้อยมันบ่มีแปดกับสองไหม
ครับผม
อันละ
ชุดเต็มยี่สิบคู่นะปูเนาะ
ยี่สิบคู่
ครับ มีทั้งมาครบบนนะครับมีทั้งหลักสิบ
เฮา บ่ครบล่าง
อ่ามาครบล่างท่านผู้ชม
แม่น
<laughs> เป็นชุดล่างเลยพี่น้องเด้อนะครับผม
มาครบล่าง
<laughs> นะครับ มาครบล่างนะครับหลักหลักสิบล่างหลักหน่วยล่าง
เออ มันจะมีอยู่ สองเขาว่างหลักสิบจังซี่นะ
ครับ
นี่อันนี้หลักสิบมัน หลักสิบมันบ่ได้ในหลุดนี่เขาก็ มันมันจะขาดอยู่บ่บ่มี อันนั้น มันมีแต่สองกับแปดมันบ่ได้นี่สอง
ครับ
แปด
ครับ
เขาจับแค่นี้เขาจับมามาสั่นนี่นี่นี่ มาครบล่าง
ครับ
มันจะมีอยู่ สิบ สิบคู่ป่ะสิบสองคู่
ครับ
นี่ล่ะ ยังบ่หลุดตัวนี้ มันอาจจะหลุดก็ได้
ครับผม
แต่วันบ่ทันได้หลุด อันเฮามาเทียบใส่ตัวนี้ สิบสองชุดตรง กับ ยี่สิบชุดตรงใช่ไหม
ครับ
ส่วนกันที่หกคู่สองหลัก
ครับผม
เอาแต่สองกับ แปด
ครับ ขัดเด่นมาสองกับแปดมาปู
แม่น
หลักสิบ
มันมาส่วนกันที่สองกับแปดเลย
ครับชนกันที่สองกับแปด
เฮาได้ดึงมา
นะครับท่านผู้ชม
หลักสิบมันมาในส่วนบน เฮาว่าได้ในปล่อยดอกแต่ว่าเฮาเบิ่งเต็มชุด
ครับ
เต็มชุดเก้าชุดเดิน มันจะเป็นสามสิบเก้างวดติดไหม
ครับปู
เดินได้ดี
อืม
อันหลักสิบมัน มันโมเมนหลักสิบหลักหน่วยนี่เป็นเลขเด่นอ่าสองสามสี่นี่มาตัวเจ็ดแปดเก้ามาตัวไหม
ครับ ครับผม
นี่ละตัวนี้คือกันหกเจ็ดแปดมาตัว
ครับ
มันจะมีอยู่สามสูตร ตัวนี้จะเดินมาอยู่สี่สิบงวดงวดนี้เป็นงวดที่สี่สิบเอ็ด
ครับ
กันเข้ามาเทียบใส่ตัวนี้มันจะเด่นอยู่ที่เจ็ดกับแปดบ่ทันได้หลุดเด้
ครับผม
มันในการเข้าเสียวตัวนี้จับใส่ตัวนี้กับบ่ทันได้หลุดคือกัน มันก็จะเป็นสองหกสองเจ็ดสองแปดจังซี่ไหม
ครับ
นั่นล่ะสามหก
อันนี้ชุดเต็มบนมาปู
แมน
เก้าคู่
เก้าคู่กลับด้วย
กลับด้วย
มันนี่ เขาได้เอาตัวมาคัดออก มันจะออกตั้งนี่มองแต้มเหลืองๆนี่
ครับเหลือเด่นเจ็ดกับแปด
ชุดหกชุดตรงนี่
ครับ ชุด
หกชุดไม่ตรงแต่ว่าเขาเอามาคัดใส่หลักสิบ
ครับ
เอามาคัดใส่หลักสิบหลักสิบมันจะมีอยู่ มันจะมีเจ็ด สองศูนย์ไหม
ครับ
หลักสิบ เดินเง่า
ครับผม
งวดที่ห้าสิบสี่
ครับ
ศูนย์หก ศูนย์ ศูนย์สองหกเจ็ด
ครับปู
จะเป็นงวดที่ห้าสิบห้าใช่ไหม
ครับผม
นั่นแหละ เมื่อเขามาเทียบส่วนแล้ว มันจะมีอยู่เจ็ดมันบอหลักสิบ
ครับ
สี่เจ็ด เป็นตัวกลับ เป็นเจ็ดสี่เองใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละ มันกันสองนี่มันก็มีตรงๆมันกลับด้วยสองกับเจ็ดใช่ไหม
ครับผม
สองเจ็ดเจ็ดสองแล้วก็สี่เจ็ดใช่
ครับผม
โอ้เจ็ดสี่บ่สี่เจ็ด
สองเจ็ดสองแปดสองเก้าสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้านี้คือชุดบน
แม่น กันห้องเนี่ย กันห้องเนี่ยมันจะมีอยู่สามคู่นี่
ครับ
สี่เจ็ดเจ็ดสี่นี่ มันจะมีเป็นตัวเจ็ดสี่แล้วก็สองเจ็ดเจ็ดสองแล้วก็
ครับ
สองเก้า
ครับ ครับปู
มันจะมีอยู่สี่สุดมันมันบ่เคยมาใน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 กลุ่มนี้ มันมาแต่ในเขียวเหลืองเหลืองนี่
ครับ
ตัวนี้จะเป็นเจ็ดสี่ตัวนี้จะเป็นสองเจ็ดเจ็ดสองแล้วก็
ครับ
สองเก้าตัวรอง
คือเน้นเน้น
บันที่แน่ๆก็คือสองตัวนี้
ครับผม
หกนี่บ่เด่นบ่ค่ะปู
มันบ่มีในนี่เด้ นี่เด้
ค่ะ
อันนี้มันออกใส่กันไหม
ค่ะ
บ่มีหกอย่างเดียวครับปู
เอาแล้วแม่นหกก็จะเป็น
มันมาแต่นี่นะ
สองหกสามหกสี่หก
นี่นี่มันมาแต่นี่
ครับมาแต่เจ็ดกับแปด
ค่ะ
แม่นเขาเอาเขาเอาสามตัวนี่มาเทียบใส่นี่มันก็จับคู่กันว่าก็ซื้อ
ครับ
ค่ะ
คันมาเทียบใส่นี่มันจะเด่นอยู่ที่
เจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปดที่แน่ๆนี่นี่มันท่านได้หลุดนี่
โอ้ค่ะ
กลับตัวด้วยป่ะปู
ใน ในในสี่สิบงวด
กลับตัวด้วย
แมนเต็มสุดมันนะ
ครับ อ่ากลับตัวด้วย
บัดนั้นเลยเอาตัวนี้มามันเน้นมันเลยมีแต่สองหลักนี่
อันนี้ชุดบนนะพี่น้องเด้อ
มันมาท่านได้หลุดเด้
ครับ
ค่ะปู
นี่แหละ
เน้นสองเจ็ดสี่เจ็ดสองเก้านี่ชุดบนนะครับเก้าคู่
แมน
นะครับเก้าคู่บนชุดเต็มนะครับสองเจ็ดสองแปดสองเก้า สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า นะครับแต่ว่าปูขัดออกมาจะมีหกคู่สองเจ็ดสองแปด
แมน
สามเจ็ดสามแปดสี่เจ็ดสี่แปดท่านผู้ชม แต่ถ้าเน้นปูเน้นสองเจ็ดสี่เจ็ดสองเก้า
นั่นล่ะ แมน
นะครับชุดบนครับผม
มัน แต่ว่าขนมมันดีๆตัวน้อยๆมันก็จะเป็นงวดที่สี่ได้นี่
งวดที่สี่ ห้าเก้าสี่
ตัวน้อยๆอยู่มุมนี่
ค่ะ
สาม
ห้าเก้าสี่ไหม
ห้าเก้าสี่
งวดก่อนมันได้สามเจ็ดเก้า
อืม
เอาท่านผู้ชม
กับเลขล่างหกหก
ครับ
แต่ว่าเขาปล่อยตาหกหกไหม
ครับเอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนี่ชุดบนนะครับชุดบนเก้าคู่ตัวเน้นปู่ก็บอกแล้วนะพี่น้องเนาะ
แมน
อันนี้ชุดล่างนะครับชุดเต็มล่าง นะครับเหลือเน้นอยู่ให้หกคู่
แมนหกคู่ตรงอันนี้
นะครับ หกคู่ตรงแปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด สองสาม สองห้า สองเจ็ดนะครับแคปหน้าจอ
วัดดวงปีใหม่
ครับ <laughs> อาสาธุบุญท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาเปิดดวง เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่อง นะครับผม
ละพรชัดเจน
รับพรครับรับพรน้ำปูได้พี่น้องเด้อยกมือ
อิจิตังปัตถิตังตุมมังคิปะเมวะสมิจตุสเปโปเรนตุสังกปาจันโทปนราโสยตามณิโชติราโสยตะอภิวาทนาเสริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวุฒันติอายุวันโนสุขังพลังทิยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิจุเจียสุจยมังกเดอัปปราชิตปันลุงเกสิเสปตวิปุกเดอภิสเกสัพพุทธนังอภัปปโตปโมตติสุนขตังสุมังคลังสุปาปาตัง สุโหติตังสุกโนสมุโตตสุจิตังปมัจจริสุตทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานราปันตเตปทักขินี
สาธุ
ค่ะปู
ครับท่านผู้ชมพอกันคลิปหน้าครับผม
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ